ต้องหาสีให้มันสลับสลับหน่อย หนึ่งสองสาม ไป กระดก ถูกต้อง โอ้ย
ยังไปอีก เล่นสี่รอบ
ย้อนลงมาก่อนนั่งมาก่อนเดี๋ยวค่อยมาตีทีเดียวมา นะครับหนึ่ง สอง กระดก ถูกครับ เก่งมาก
ไม่ต้องตกมี
ไม่ต้องตกโอเค
ไม่ต้องตกมีไอ้คามิว
โอเคโอเค
โอฟาดู
โอเคโอเคไป
เออล้มเลยมาอีกสามรอบ
เอาการกิ่งไปเลย ครับสมาธิหน่อยครับหนึ่งสองพร้อม
สามจิ้ว
สาม ไป กระดก ถูกต้อง
โอ้ยอีกสองรอบ
ครับ หนึ่งสองสาม ไป กระดกถูกต้องครับ
อีกหนึ่งรอบ
รอบสุดท้ายแล้วเดี๋ยวทำได้แล้วมาตีมือเลยนะ หนึ่งสอง ไป กระดกถูกต้อง โอ้